ครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะครับเป็นงานแห่เทียน
สถานศึกษาขอเชิญนำมา ที่เต็นท์ได้เลยนะครับ
พรรษาพระราชทานนะครับ
ที่เต็นท์ได้เลย
ซึ่งอยู่กับ รองอันดับรองอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นางสาวนครศรีธรรมราช เรามาร่วมเดินขบวน
ค่ะ
ก็เป็นไงบ้างครับวันนี้มาเดินแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราค่ะ
อ๋อครับก็คนมากันคึกคักมาก
ใช่ค่ะคึกคักมากเลยค่ะวันนี้อยากให้
ยกมานี่เลย โรงเรียน
ทุกคนได้มาเห็นว่านครศรีธรรมราชของเราก็คึกคักแล้วก็น่าท่องเที่ยวอย่างทุกจังหวัดเลยค่ะ
ที่นำเทียนมาถึงแล้วเข้ามาในเต็นท์ลูก
ครับสุดท้ายขอคนมาเชิญชวนเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะถ้าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะจากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หรือว่าชาวจังหวัดอื่นๆนะคะ
เทียนที่จะถวายตอนนี้ก็จะมี
ให้มาท่องเที่ยวเมืองนครศรีธรรมราชให้มา ไหว้พระธาตุเมืองนครของเรานะคะ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
อ่าครับอ่าสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ทราบชื่อเลยเผื่อผู้ชมเออเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าชื่ออะไรน้อง
แล้วก็
ค่ะน้องควีนค่ะนางสาวแพรรุ่งรักบางปูนค่ะรองอันดับหนึ่งนางสาวนครศรีธรรมราช
โรงเรียน เบญจมาศ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
ครับ
โรงเรียนชัยวีนะครับ
สวยงามมากครับ ขอบคุณครับ